สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาทำคลิปเปิดกุญแจให้ดูอีกครั้งนะครับ เป็นกุญแจแบบนี้นะครับ ใช้ที่หนีบกระดาษก็ได้ครับ ใช้เข็มกลัดก็ได้ อันนี้ผมทำมาแล้วครับ เข็มกลัด เป็นกุญแจใหม่นะครับ กุญแจไม่เสียนะครับ เปิดให้ดูนะครับ กุญแจใหม่ ไหมครับ กุญแจใหม่นะครับ ไม่ใช่กุญแจไหนจะเปิดได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ดอกมันนะครับ ผมลองมาเปิดให้ดูครับ ไม่ได้เลยครับ ไม่ใช่ดอกมันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ออกเลยครับ เช็ด นี่ดอกมันนะครับ ครับ ดอกมันนะครับ ลองดูมาดูกันนะครับ เนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับ ใช้เข็มกลัดครับ ตัดแล้วก็งอปลาย ประมาณ 45 องศานะครับ งอตรงปลายครับ ผมมันจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็แหย่ไปเลยครับ คิดว่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้หนีบก็ได้แล้วก็หมุนนะครับ ดูนะครับ หนีบไม่ได้ครับ นะครับ ง่ายครับ ลองทำดูครับ ใครทำได้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ